สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมเวทินชาติกุลครับและนี่คือ Talk to Way ครับ13 ตุลาคมครับ4 ปี ของการจากไปของพระองค์ท่านวันนี้นะครับเราคนไทยซึ่งยังมีหัวใจ แห่งความจงรักภักดีนะครับ ได้ ท่านจะแสดงออก อะไรอย่างไร ในการลำลึกถึง สิ่งที่ในหลวงรัชกาลที่ 9ได้ส่ง ทำให้พวกเรามาตลอดทั้งพระชนชีพของท่านก็นะครับอาจจะเป็นเรื่องของการโพสต์ใน Facebook การเปลี่ยนรูปโปรไฟล์การร่วมใส่เสื้อนะครับสีเหลืองหรือการแสดงออกอย่างอื่นเล็กๆน้อยๆหรือมากๆก็สุดแล้วแต่ครับขอขอบคุณทุกท่านจากหัวใจนะครับ และแน่นอนครับ วันพรุ่งนี้จะเป็นอีกวันหนึ่งซึ่งจะเป็นจุดเปลี่ยนจะเป็นจุดที่ชี้ชะตาของการเมืองไทยที่จะเกิดขึ้น 14 ตุลาคมนะครับเทปที่ผมจะพูดถึงวันนี้นะครับ อาจจะ ถือว่าช้าเกินไปก็ได้แต่ว่า ถือว่ายังไงก็ต้องเอามาพูดซะก่อนเพราะพูดหลังจากนี้ก็นะครับ ไม่ อยู่ในโอกาสอันเหมาะควรที่จะพูดแล้ว นะครับก็คือ ผมคิดว่าณตอนนี้นะครับถ้าคุณธนาธรนะครับ เครือข่ายของคุณธนาธร และคนซึ่งนะครับ ต้องการชูธงปักธงเปลี่ยนแปลงประเทศ ไปในตามแบบที่คุณอยากให้มันมีให้มันเป็นเนี่ยแล้วคุณยังไม่ได้นะครับ ตระหนักไม่ได้สำนึกไม่ได้ประเมินสถานการณ์ตามความเป็นจริงนะครับผมคิดว่าณเวลานี้นะครับณวันนี้วันซึ่งเป็นนะครับ วันซึ่งคนไทยทุกคนเนี่ยร่วมนะครับลำลึกถึงคุณงามความดีของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแม้ว่าพวกคุณจะไม่มีความจงรักภักดีอยู่ในหัวใจเนี่ย แต่ถ้าคุณสำเนียกและสำนึกสักนิดหนึ่งเนี่ยก็ยังถือว่าคุณจะถอยซะวันนี้ก็ยังทันครับตามกลศึกนะครับคนซึ่งเป็นนักรบเข้าร่วมทำสงครามเนี่ยท่านผู้ชมต้องทราบนะครับว่า ต้องรู้นะครับเวลารุกควรจะรุกเวลาไหนรุกเข้าไปไม่ได้สิ่งที่เป็นกลยุทธ์ที่ดีที่สุดนั่นคือการถอย นะครับ การถอยในที่นี้นะครับ ดูอ่ะนะครับณขณะนี้นะครับ ไปตั้งเต็นท์ตั้งหลักปักหลักกันแล้วครับมีนายไผ่ดาวดินนะครับมี จำนวน นำคนเคลื่อนขบวนมาจากทางอีสานนะครับแต่ดูจากภาพที่ออกมานั้นเนี่ย ดูแล้ว จำนวนคนที่มาแค่หยิบมือเท่านั้นเอง นะครับ ไม่นับถึงกระบวนนะครับของคนซึ่งเคยหนุนเนื่องอยู่ก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นเสื้อแดงนะครับที่ประกาศกันออกมาแล้วว่าจะไม่มา ก็คือแดงทางภาคเหนือยกเว้นจังหวัดเชียงใหม่นะครับ คนเสื้อแดงทางอีสานของนายอานนท์แสนน่านอดีตประธาน นะครับหมู่บ้านเสื้อแดงก็บอกว่าไม่มาเสื้อแดงทางภาคใต้ก็บอกว่าไม่มาเสื้อแดงทางภาคตะวันออกก็บอกว่าไม่มานะครับ ก็ จะเหลืออยู่นะครับเห็นว่ามีการขนมาครับ 40-50 จังหวัดนะครับแต่จำนวนคนเนี่ยประเมินแล้วเนี่ย ไม่มาก นะครับฝ่ายความมั่นคงเที่ยวนี้นะครับบิ๊กป้อมนะครับเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบความมั่นคงถือว่านะครับงานเบาเลยทีเดียวเพราะจำนวนคนที่มานั้นเนี่ยดูท่าทางจะไม่ถึง 10,000 คนน้อยกว่าวันที่ 16 สิงหานะครับ ที่ผ่านมาด้วยซ้ำนี่นะครับ จากจำนวนคนแค่หยิบมือเท่านั้นเอง แต่สิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นนะครับคือกระแสซึ่งเกิดขึ้นนะครับ จาก ความรู้สึกอึดอัดคับข้องใจที่ต่อเนื่องกันมานะครับ ตั้งแต่วันเสาร์วันอาทิตย์แล้วนะครับ จนมาถึงนะครับกรณีเมื่อวานที่ผมพูดไปแล้วก็คือหลวงปู่พุทธอิสระนะครับประกาศนะครับชูธงนำทัพใหญ่ระดมพลซึ่งจงรักภักดีนะครับไป ร่วม รับเสด็จ ในหลวงนะครับซึ่งจะเสด็จไปที่วัดพระแก้วในวันที่ 14นะครับในวันพรุ่งนี้เนี่ยเวลาประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ ผมคิดว่านะครับการแสดงนะครับพลังในครั้งนี้ไม่ใช่ลักษณะของการจัดม็อบเข้าไปชนม็อบนะครับ แต่เป็นลักษณะของการแสดง พลังของความรักความศรัทธา นะครับ ที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ของคนไทย ซึ่งจะต้องนะครับสู้กับพลังของความ ไม่จงรักภักดี การที่จะบอกว่า ไปยืนชู3นิ้วนะครับต่อหน้าขบวนเสด็จ แน่นอนครับนั่นก็คือการแสดงนะครับแม้ว่าจะไม่ได้ไปขัดขวาง อะไรก็ตามแต่นั่นก็คือการแสดงสัญลักษณ์ในเชิงคุกคามหรือในเชิงการต่อต้านนะครับดูแล้วเนี่ยถ้าว่ากันตามตัวบทกฎหมายแล้วก็จะมีความผิดในกฎหมายที่ว่าด้วยเรื่องความปลอดภัยนะครับ ของ ที่มีต่อ องค์พระมหากษัตริย์ด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้นะครับท่านผู้ชมต้องถือว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันที่สำคัญของการแสดงออกเชิง สัญลักษณ์หรือการแสดงออกเชิงวาทกรรมนะครับซึ่งขับเคี่ยวต่อสู้กันมานานนะครับและก็ที่ผ่านมานั้นฝ่ายซึ่งไม่จงรักภักดีผมต้องบอกแบบนี้นะครับก็ได้ใช้เวทีนะครับทั้งเรื่องของการเคลื่อนไหวในโซเชียลมีเดียทั้งเรื่องของการ ทำม็อบนะครับหรือเวทีรัฐสภานะครับดำเนินนะครับ เรื่องดำเนินแผนของตัวเองนะครับมาโดยตลอดโดยที่อีกฝากฝั่งหนึ่งนั้นไม่ได้แสดงอาการไม่ได้แสดงการเคลื่อนไหวออกมามากมายสักเท่าไหร่นะครับมีก็เพียงกลุ่ม ก้อนบางกลุ่มก้อนเช่นกลุ่มไทยภักดีกลุ่มคนที่จงรักภักดีจากจังหวัดโน้นจังหวัดนี้จังหวัดนั้นนะครับออกมาแต่มันก็ค่อยๆ ทยอยมากขึ้นและก็หนุนเนื่องต่อกันมามากขึ้นจนถึงพรุ่งนี้ครับประเมินกระแสแล้วเนี่ย คนที่น่าจะไปร่วม รับเสด็จ น่าจะมีนะครับไม่น้อยกว่า 50,000 คน ฝั่งโน้นเขาชอบประเมินตัวเลขผมก็จะประเมินตัวเลขฝั่งนี้บ้างนะครับ 50,000 คนนะครับถ้าหากว่า มวลชนฝั่งที่ไม่จงรักภักดีเนี่ยเหลืออยู่เพียงประมาณไม่ถึงหมื่นอันนี้นะครับแน่นอนว่านะครับ พลังของความจงรักภักดีเนี่ยจะกลบนะครับเสียงที่ตะโกนก้องผ่านณขณะที่ขบวนเสด็จผ่านว่าทรงพระเจริญเนี่ยจะตะโกนก้องกลบ เสียงทุกเสียงไปหมดนะครับ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ครับก็ต้องบอกว่า ถ้าธนาธรคิดเป็นนะครับและประเมินสถานการณ์เป็นเนี่ย ถือว่า หมากนี้หมอบดีกว่า เพราะคุณดิ้นรนต่อสู้ไปเนี่ยก็ท่าทางจะนะครับพบกับชะตากรรมอันไม่พึงประสงค์อย่างแน่นอนนะครับ อ่ะมาดูนะครับธนาธรนะครับ ปิยบุตรนะครับพูดมาตลอด ก่อนที่จะมาประกาศเปิดหน้านะครับว่าจะ จำเป็นต้องพูดเรื่องปฏิรูปสถาบันในวันที่ 6 ตุลาที่ผ่านมานะครับธนาธรไม่เคยพูด เรื่องนี้ตรงๆนะครับจำกันได้ตั้งแต่พอร์เทรตธนาธรที่บอกว่าอยากจะมีอำนาจไปต่อรองกับนะครับและให้ off record นะฮะ จนมาถึงเมื่อนักศึกษาเปิดหน้า10 ข้อเรียกร้องออกมาธนาธรก็ ไม่เคยพูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ตรงๆอีกเหมือนกันกลับใช้คำว่าความจริงที่ถูกซุกอยู่ใต้พรมความจริงซึ่งน่ากระอักกระอ่วนนี่นะครับ หรือการใช้คำเปรียบเทียบเปรียบเปรยเช่นว่าประตูบานแรกได้เปิดขึ้นแล้ว หมุดหมายทางประวัติศาสตร์ได้เกิดขึ้นแล้ว ธนาธรพูดแบบนี้มาตลอดนะครับแต่สุดท้ายครับ ต้องออกมาพูดออกมายอมรับแล้วครับว่าตนเองนั้นสนับสนุนการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งต้องถือว่าเป็นการยอมรับอย่างจำใจและจนตรอกเนื่องจากว่ากรณีที่คุณหญิงพจมานได้แสดงความชัดเจนว่า ตัวเองนั้นเลือกอยู่ฝ่ายจงรักภักดีนะครับทำให้ธนาธรนั้นเหลือ ผู้คนนะครับที่อยู่ฝั่งเดียวกันไม่มากถ้าธนาธรไม่แสดงความชัดเจนตรงนี้ก็แน่นอนแล้วครับความชิบหายจะต้องบังเกิดกับกลุ่มก้อนของตัวเองอย่างแน่นอนนะครับมาดูที่ปิยบุตรกันบ้างครับทั้งปิยบุตรทั้งธนาธรทั้งพิธานะครับคณะก้าวหน้าพรรคก้าวไกลช่อพรรณิกานะครับมาแบบเดียวกันหมดบอกว่าการ ปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ใช่การล้มล้างนะครับผมไม่เข้าใจว่าคุณจะต้องมาโกหกตลบตะแลงหลอกลวงสังคมไทยทำไมนะครับ ในเมื่อจริงๆนะครับ สิ่งที่คุณพูดนั้นคุณพูดไม่ครบคุณพูดความจริงแค่ครึ่งเดียว เพราะสมศักดิ์เจียมนะครับได้พูดออกมาแทนคุณแล้วว่าการปฏิรูปสถาบันที่พวกคุณพูดถึงนั้นเนี่ยเป็นข้อเสนอของเขาซึ่งพวกคุณเนี่ยตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นนักวิชาการยังเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยอยู่นั้นเนี่ย ก็ ล้วนแล้วแต่ จะเอาด้วยกับ10ข้อเรียกร้องหรือการปฏิรูป ตามที่สมศักดิ์เจียมธีรสกุลได้เสนอขึ้นมาทั้งสิ้น แต่เมื่อมาเป็นนักการเมืองคุณกลับไม่พูดเรื่องนี้คุณกลับสู้แบบที่พวกนี้รังเกียจก็คือการสู้ไปกราบไปนะครับมาถึงวันนี้นะครับคุณบอกว่าการปฏิรูปไม่ใช่การล้มล้างแต่เป็นการรักษาแต่สิ่งที่คุณไม่บอกก็คือว่า นี่คือทางเลือกหนึ่งเท่านั้นถ้าไม่เลือกทางนี้ก็จะต้องเลือกทางของการปฏิวัติประชาชนหรือการเปลี่ยนแปลงไปสู่ระบอบสาธารณรัฐเห็นไหมครับ จริงๆคุณมีความคิดที่จะล้มล้างอยู่แล้วเพียงแต่มันเป็นอีกขยักหนึ่งของแผนของคุณเท่านั้นเองคุณยังไม่ได้ปรากฏยังไม่ได้พูดออกมาให้มันชัดเจนนะครับ แน่นอนครับเป็นไปได้ถ้าคุณปฏิรูปได้ ความ คาดหวังว่าการได้คืบจะเอาศอกไปถึงขั้นล้มล้างก็ยังเป็นไปได้อยู่เช่นกันครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณพูดออกมาว่าการปฏิรูปเท่ากับการรักษานะครับเป็นแค่การโกหกตลบตะแลงหลอกชาวบ้านหลอกพวกเดียวกันเองหรือกระทั่งหลอกตัวเองด้วยเท่านั้นเองนะครับ ผมถามครับคุณปิยบุตรคุณเคยพูดเองนะครับ ตอนที่สมัยคุณเป็นนักวิชาการอยู่นะครับท่านผู้ชมไปอ่านค้นได้นะครับ ในบทความที่ปิยบุตรพูดถึงการปฏิรูปนะครับสถาบันพระมหากษัตริย์ มีตีพิมพ์อยู่ในเว็บไซต์ของประชาไทย ปิยบุตรพูดเองครับว่า ประเทศไทยเราจะเลือกอะไร ระหว่างประชาธิปไตยแบบตะวันตกนะครับเป็นตัวตั้ง หรือนะครับสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นตัวตั้งนะครับ การที่คุณพูดแบบนี้มีนัยยะอะไรครับท่านผู้ชม มีนัยยะว่าจริงๆแล้วเนี่ย คนไทยเรานะสามารถเลือกเอาตัวใดตัวหนึ่งเป็นตัวตั้งก็ได้ เราอาจจะเลือกเอา สถาบันพระมหากษัตริย์นะครับซึ่งเป็นพื้นฐานรากฐานของสังคมเป็นเอกภาพของสังคม เป็นตัวแทนเป็นสัญลักษณ์มีความเกี่ยวโยงเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันด้วยความจงรักภักดีซึ่งหล่อหลอมสังคมไทยเข้าด้วยกันเป็นตัวตั้งก็ได้แล้วเอาประชาธิปไตยมาเป็นตัวเสริม ซึ่งเท่ากับว่าแน่นอนครับ การปรับตัวให้ประชาธิปไตยกับความจงรักภักดีนั้น ไปด้วยกันได้นั้นเป็นสิ่งที่สามารถทำได้ แต่ปิยบุตรไม่พูดปิยบุตรธนาธร คณะก้าวหน้าพรรคก้าวไกลต้องการเพียงการเอาความจงรักภักดีออกให้พ้นไปจากระบบประชาธิปไตย เพื่อที่จะทำให้ประชาธิปไตยนั้นกลายเป็นประชาธิปไตย แบบตะวันตกแบบฝรั่งดั้งเดิมเท่านั้นเองนะครับ นี่คือสิ่งที่การ คิดความคาดหวังแน่นอนครับในทางทฤษฎีมันก็ว่ากันไปแต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดคุณประเมินสังคมไทยต่ำไปคุณไม่เคยได้เรียนรู้จากสิ่งที่อาจารย์ปรีดีบอกไว้เลยจากความผิดพลาดของคณะราษฎรที่เกิดขึ้นและคุณยังจะดำเนินรอยตามความผิดพลาดแบบเดิมนั้นอีก 88 ปีมาแล้วความผิดพลาดนี้ถูกทำซ้ำขึ้นอีกครั้งนะครับถามว่าทำไมครับก็คุณไปดูได้ครับซุปเปอร์โพลนะครับล่าสุดวันที่10 ตุลานะครับเพิ่งผ่านมาไม่กี่วันเองครับ บอกว่าประชาชน 96.5% นะครับยัง จำได้ถึงคุณงามความดี ถึงสิ่งที่พระมหากษัตริย์ไทยได้ทรงทำเอาไว้ เมื่อนึกถึงเดือนตุลาคมถามว่าประชาชนนึกถึงอะไรนะครับ 94.7% นึกถึงวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับนึกถึงเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งพระองค์ท่านได้ให้ไว้เป็นรากฐานของประเทศ ในการแก้ปัญหาวิกฤตของประเทศ ขณะเดียวกันคน 92.5% นะครับนึกถึงวันที่ 23 ตุลาคมนะครับซึ่งเป็นวันเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระปิยมหาราชนึกถึงการเลิกทาส เห็นไหมครับท่านผู้ชม 96.5% ยังจำได้ 94.7% ยังนึกถึงในหลวงที่วางรากฐานเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงยังนึกถึงรัชกาลที่ 5 ซึ่ง ส่งเลิกทาส 92.5% เห็นไหมครับจำนวนที่เยอะอย่างนี้เนี่ยนะครับคุณจะไปเพ้อเจ้อคุณจะไปเพ้อฝันถึงการ เปลี่ยนแปลงปฏิวัติประชาชนไปสู่ระบอบสาธารณรัฐ หรือคุณจะ มาพูดถึงเรื่องการปฏิรูปนะครับจะโกหกพกลมตลบตะแลงของคุณอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ไม่ดูสถานการณ์ความเป็นจริงว่าคนไทยนะครับรู้สึกอย่างไรไม่ดูบริบท ของสังคมที่เกิดขึ้นในยุคนี้สมัยนี้นะครับ แน่นอนครับเรื่องนี้ สะท้อนออกมาครับแม้กระทั่งฝ่ายการเมืองซึ่งนะครับ ต้องถือว่าเป็นพวกเดียวกับคุณอยู่ฟากเดียวคุณเขาก็ไม่เอาด้วย อย่างกรณีของพรรคเพื่อไทยผมพูดไปแล้วนะครับเสื้อแดงมาไม่มาคราวนี้จะเห็นชัดเจนครับท่านผู้ชมว่าจริงๆแล้วกำลังของธนาธรจะเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ หรือคนนี้ครับเอาจตุพรพรหมพันธ์ครับนะคนซึ่ง ถูกพวกคุณด่าหาว่าตอนนี้เนี่ยหันมาเป็นพวกสลิมแล้วนะครับมาแต่จตุพรพูดนะครับ บอกว่าตอนนี้นะครับ ถอยดีกว่า3ข้อเรียกร้องนะครับของคณะราษฎร63นั้นเนี่ย เหลือเพียงข้อเดียวดีกว่า นั่นคือการขับไล่พลเอกประยุทธ์ ให้พลเอกประยุทธ์ ลาออก หรือการที่จะ มุ่งเป้าไปที่ตัวพลเอกประยุทธ์นะครับ เพราะถ้าคุณยังชูธงเรื่องปฏิรูปสถาบันนะครับ มันจะทำให้ ทั้งการไล่พลเอกประยุทธ์และการแก้รัฐธรรมนูญนะครับซึ่งคุณไปบีบคอให้รัฐสภาเนี่ยต้องเอาด้วยกับคุณเนี่ยจะถูกลากพาลงเหวไปด้วยกันทั้งยวงเพราะมันไม่มีคนเอาด้วยซะตั้งแต่แรกแล้ว ในเรื่องการปฏิรูปสถาบันกับ พวกคุณ จตุพรพรหมพันธ์เลยบอกกับว่านะครับ3ข้อเรียกร้อง ของคณะราษฎร63เนี่ยให้เหลือเพียงข้อเดียว นะครับ และก็นี่คือเวลาที่คุณจะถอยนะครับถอยเพื่ออย่างน้อยก็ยังคงจะรักษาสภาพของตัวเองอยู่ นะแล้วก็ค่อยขยับในจังหวะที่พร้อมจะรุกเข้ามาใหม่ผมพูดแทนจตุพรนะครับเพราะว่าต้องถือว่าจตุพรเป็นฟากฝั่งเดียวกับ ทางกลุ่มของธนาธรนะครับเคยเคลื่อนไหวเป็นประธานนปชนะครับ แต่จตุพรมีความคิดความอ่านอย่างน้อยก็ประเมินสถานการณ์ถูกรู้ว่าคนไทยไม่เอาด้วยกับเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์เรื่องการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ในตอนนี้แน่นอนครับนี่คือโอกาสสุดท้ายของธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับถ้าคุณถอยซะตอนนี้ยังทัน นะครับไม่เช่นนั้นดันทุรังต่อไปจากนี้นะครับจะเห็นกันครับ14 ตุลาคมนี้และหลังจากนั้นครับ กระบวนการในการดำเนินคดีกับแกนนำกระบวนการในการดำเนินคดีที่มันค้างคาอยู่ของคุณไม่ว่าคดีที่คุณ ไปถือหุ้นซุกหุ้นสื่อหุ้นวีลักษณ์อยู่ซึ่งมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา และกระบวนการที่คุณไปให้พรรคการเมืองของคุณเองกู้เงินซึ่งมีความผิดทางประมวลกฎหมายอาญาเหมือนกัน จะเป็นรูปเป็นร่างและมีการเดินหน้า อย่างเต็มสูบอย่างแน่นอนซึ่งเมื่อถึงเวลานั้นนะครับชะตากรรมของคุณอาจจะเป็นแบบเดียวกับรุ่นพี่ของคุณก็คือทักษิณชินวัตรนั่นคือ ต้องหนีออกไปจากประเทศและ กลายเป็นคนที่ไม่มีแผ่นดินอยู่ ถอยเสียตั้งแต่ตอนนี้เถอะครับธนาธรสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย